สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอำพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีทำเสียงท้ายคีย์ครับของ Icom V85 เป็นตัวนี้นะครับ Icom V85 เล็กกระทัดรัดนะครับ พอดีมือนะครับตัวนี้นะครับรูปทรงสวยงามนะครับพอดีมือนะครับตัวนี้ นะครับ พิเศษสุดนะครับ รองรับชาร์จ USB Type C นะครับตัวนี้USB Type C นะครับตัวนี้ ครับวิธีทำเสียงท้ายคีย์มันก็ไม่ยากนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีเสียงท้ายคีย์นะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบก่อนนะครับ ตอนนี้144 900นะครับปึ๊บ เห็นไหมครับปึ๊บ อันนี้ยังไม่มีเสียงท้ายคีย์ทีนี้เรามาทำเสียงท้ายคีย์พร้อมกันนะครับ ตัวนี้นะครับ พิเศษสุดนะครับก็ให้เสียงท้ายคีย์มา 2 เสียงด้วยกันนะครับ ก็คือ 1 เสียงมาตรฐาน แล้วก็ 2 เสียงของMotorola GP 300นะครับเสียงของท้ายคีย์ GP 300นะครับเขาให้มาด้วยนะครับ มี 2 เสียงให้เลือกใช้งานนะครับ วิธีทำให้ทำแบบนี้นะครับ ให้กด M ไป1ทีครับปุ๊บ
Menu.
เพื่อจะเข้าโหมดเมนูนะครับ กดลูกศรลงไปเมนูที่ 46ครับไป เมนูที่ 46 หรือไปแบบไวแบบลัดนะครับ กด 46 เลยครับ 46 ปุ๊บ เห็นไหมครับ มาเมนูนี้ Roger นะครับ เสร็จแล้วให้กด M 1ทีครับปุ๊บ มันลูกศร cursor มาแบบนี้ เราก็กดลูกศรขึ้น อันนี้มัน off อยู่ปุ๊บ เสียงแรกคือเสียงมาตรฐานนะครับ เสียงที่ 2 คือเสียงของ Motorola GP 300นะครับ อันนี้ก็เป็นปิดนะครับเดี๋ยวผมให้ลองฟังเสียงแรกนะครับเสียงมาตรฐานนะครับ ได้ค่าและกด M นะครับปุ๊บ
Confirm.
เสร็จแล้วก็
Cancel.
Exit ออกมาครับฟังเสียงแรกนะครับปึ๊บ แบบนี้นะครับตืด ตืดแบบนี้ แบบนี้ครับ นี่คือเสียงแรกนะครับ ต่อไปเป็นเสียงที่2นะครับ เสียงที่2ก็กด M 1ทีครับปึ๊บ
Menu.
ก็มาเมนูเดิมครับ 46 เสร็จแล้วให้กด M 1ทีครับปึ๊บ ให้ cursor มันขึ้นแบบนี้เพื่อจะเลือกค่านะครับกดลูกศรขึ้น ให้เป็น MDC นะครับแบบนี้ได้ค่าแล้วให้กด M ยืนยันนะครับปึ๊บ ทุกครั้งต้องกด
Confirm.
M ยืนยันนะครับ ทีนี้เรามา
Cancel.
ดูเสียงGP 300นะครับ นี่ครับแบบนี้เลยครับอ้าวปึ๊บ แบบนี้เลย นี่ครับเสียง GP 300นะครับ มีให้เลือกใช้งาน 2 เสียงด้วยกันนะครับท่านชอบเสียงไหนก็เลือกใช้งานได้เลยนะครับ ปิดเสียงท้ายคีย์นะครับ ก็ให้ทำเหมือนเดิมนะครับ กด M เป็น1ทีครับปึ๊บ
Menu.
มันมาเมนูที่ 46 ก็กด M 1ทีครับปึ๊บ กดลูกศรขึ้นให้เป็น off นะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วให้กด M1 ทียืนยันครับปุ๊บ ก็คือปิดเสียงท้ายคีย์เรียบร้อยนะครับอ่ะทีนี้เรามาวอออกดูนะครับปุ๊บเห็นไหมครับ ไม่มีเลยเสียงท้ายคีย์เห็นไหมครับนะครับ วิธีทำเสียงท้ายคีย์ของ Icom V85 มันก็ไม่ยากนะครับ มี 2 เสียงให้เลือกใช้งานนะครับ ท่านชอบเสียงไหนก็เลือกใช้งานได้เลยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ